ต่อไปจากนั้นของคุณ Pavo นี่บอกว่าการค้าขายของร้านค้าที่เป็นองค์กรของวัด เช่นร้านพลังบุญ ยังถือว่าเป็นลาภแลกลาภไหมครับ แม่ละเอียดจับผิดเหลือเกินเนาะ ก็แลกอยู่บ้างแลกไปแลกมาอยู่บ้าง แต่การแลกนั้น เขาไม่ได้แลกมาเข้ากระเป๋าเขา แลกอยู่ตามสังคมโลกหนึ่งการแลกก็แลกให้ถูกก็สังคมสามัญของโลกเขาอยู่แล้วให้ถูกนอกจากได้ถูกได้น้อยแล้วก็ไม่ได้เอามาเข้ากระเป๋าของตัวเราเอามาเข้ากองกลาง เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้เข้ากระเป๋าเราเอามาเข้ากองกลางมันจึงจะเป็นไม่มีลาภแลกลาภ แต่ก็มีอยู่บ้างซ้อนๆอยู่ในพวกเราเนี่ย โดยที่เราเห็นคนคนนี้มีความจำเป็นต้องได้เดือนหนึ่ง 1,000 เดือนหนึ่ง 2,000 เดือนหนึ่ง 3,000 ไม่เกิน 3,000 เดือนหนึ่ง เดี๋ยวนี้เดือนหนึ่งก็ได้ 300,000 ละ เงินเดือนก็3 ล้านละ สูงๆเนี่ย3 ล้าน เงินเดือนเดือนละ3 ล้านแต่ของเราเนี่ย 3,000 ไม่เกิน 3,000 ให้สำหรับผู้จะมีความจำเป็นถ้าเกินนี้กว่านี้เราก็มาอยู่ในเกณฑ์ของมาทำมาหากินอยู่กับพวกเรา ก็อนุโลมเป็นขั้นเป็นตอนไปเท่านั้นเอง จะถือว่าลาภแลกลาภไหมก็เอาคนนี้เอา 1,000 คนนี้ 2,000 3,000 ไม่เกินนั้น ก็สุดวิสัยแล้ว ก็จำเป็นที่จะต้องใช้บางคนมีครอบครัวบางคนมีผู้ป่วยผู้ดูแลพี่น้องอะไร อะไรต่างๆนานาซึ่งตั้งใจลดละแบบโลกโลกลดกิเลสที่ไม่เปลืองไม่ผลาญอยู่แล้วกองกลางก็มีให้กินให้ใช้อยู่แล้วเป็นสาธารณโภคี มันสาธารณโภคีเนี่ยยังซ้อนที่นักเศรษฐศาสตร์ในโลก กว่าจะเข้าใจเนี่ย อาตมาก็ยังอีลากอีเรือไป ต้องค่อยๆขยายความพากันขยายความไป อีลากอีเรือ ภาษาภาคกลางว่าไง ทุลูทุกังไป
ครับ
บืนไปอีลากอีเรือไป บืนไปฝืนไปถูไถไป พยายามโอ้โห ฝืนสุดฝืนไป เพื่อที่จะอยู่ทำงานในยะละเอียดพวกนี้ จะได้ไม่ประมาทมันต่อ ไอ้พวกที่ต่อยอดไว้ได้ไปเรื่อยๆถ้าอาตมาตายลงเนี่ย แล้วมาเกิดใหม่ ไอ้ชะงักไอ้การจะสืบทอดต่อยอดเนี่ยมันก็ต่อยากมันต่อยอดก็ต่อยากละ อาตมาก็ กว่าจะโตกว่าจะมาถึงวัยพอที่จะอธิบายแล้วก็ต้องมา อีกถึงแม้จะอธิบายถ้าเป็นเด็กก็จะอธิบายใครก็จะเชื่อจะฟังเท่าไหร่ละ เป็นเด็ก แม้แต่ยังไม่ถึงอายุมากพอสมควรก็ไม่เชื่อเท่าไหร่เราธรรมะยิ่งโลกุตระด้วย เฮ้ยมันจะไม่เชื่อน้ำมนต์ได้ง่ายๆที่ไหนใช่ไหมเพราะงั้นมันต้องได้สัดส่วนเหตุปัจจัยที่คนเขามี concept ของเขา มี ความ เข้าใจองค์รวมของความคิดของเขามันก็ต้องค่อยๆเป็นไปสรุปแล้วก็คือว่าต้องภาคเพียรอุตสาหะให้ต่อให้อายุยาวนานที่สุดกันไว้เผื่อพอ จะเกิดอีกถ้ามันไม่ได้เกิดมาอีกก็เกิดถ้าไม่ต้องเกิดแล้วก็ได้ถึงยังไงอาตมาก็เกิดมาเพิ่มต่ออยู่เพราะอาตมาไม่ได้หยุดที่จะเป็นพระพุทธเจ้า แม้ทำรับผิดชอบศาสนาพุทธเจ้า 5,000 ปี ตายลงเนี่ยน้ำหนักน้ำเนื้อของพุทธธรรมโลกุตระเนี่ย มันก็จะ มีผู้รับผิดชอบรับช่วงอะไรต่ออะไรสืบสานเราเรื่องกันไป ถึง 5,000 ปีได้ อาตมาไม่ต้องเกิดแล้วก็ได้อย่างนี้เป็นต้นอาตมาก็ไม่ต้องเกิดก็ให้ท่านตามกันไปแต่ถ้าไม่อาตมาก็ต้องเกิดมาอีกมานำมาพามาอะไรต่ออะไรไปอีกแล้วกว่าจะโตอย่างที่ว่าเนี่ยมันก็จะชะงักมันก็จะช้าลงอีกแต่ถ้ามันไม่ต้องไปเสียเวลาต่อเนื่องกันใหม่ตอนนี้มันก็ ไปได้เรื่อยๆใช่ไหม นั่นนะมันก็เป็นความซับซ้อนนี่พูดแค่นี้ก็ยังไม่ใช่ละเอียดพอ แต่อธิบายได้ประมาณนึงแล้วนะเอาต่อ เพราะการค้าการขายของวัดของพลังบุญหรือของร้านอะไรอะไรต่างๆนานาก็ยังมีภาวะซับซ้อนอยู่ในเรื่องเศรษฐศาสตร์ก็ต้องเรียนรู้ลึกซึ้ง
จากหนึ่งคน ว่ายข้ามพ้น ถึงฝั่ง จากหนึ่งหวังเพียรสร้างธรรม ข้ามชาติ